หมามีคะหนูจะเอาการ์ดวันวาเลนไทน์ให้หมามีค่ะ เดี๋ยวหนูอ่านให้ฟัง ถึงหมามีหนูรักหมามีกับป๊าป๊านะคะ Happy วันวาเลนไทน์ค่ะ จากจีโบ
ขอบคุณค่ะ
ก็ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีดอกไม้ แต่ว่าก็เปิดขึ้นไปแล้วก็จะเป็นข้อความ
หนูมีการ์ดวันวาเลนไทน์ให้หมามีค่ะ หนูเขียนว่าหนูจะเป็นเด็กดีตลอดไปนะคะ หนูรักหมามีนะคะ จุ๊บจุ๊บแล้วก็มีรูปค่ะ ข้างในเป็นสีส้มสีห้องหนูค่ะ หนูก็เขียนว่าหนูจะเป็นเด็กดีนะคะ วันวาเลนไทน์ I love you ขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์นะคะป๊าป๊าหมามีขอให้ร่าเริงตลอดไป หนูทำเองค่ะ สวยไหม